สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆพ่อแม่มิตรรักของผมทุกคน วันนี้ผมนายดะสายมูดนูเติมดวงทำตามคำสัญญาที่ได้ลั่นวาจาเอาไว้ว่า จะกลับมายังที่นี่อีกครั้ง เพื่อร่วมงานมหามงคลอันศักดิ์สิทธิ์ นั่นก็คืองาน พิธีบวงสรวงปลุกเสกวัตถุมงคล องค์ท้าวเวสสุวรรณโน บริเวณหน้าองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณณศาลหลักเมืองจังหวัดอุดรธานีนั่นเอง ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับว่า ตอนนี้ผมนายดะกำลังจะทำเพจที่ชื่อว่า ดะนูพามู ที่จะพาทุกคนไปมู ไปเติมดวง ให้เฮง ให้ปัง ให้มีตังค์เต็มบ้าน มีงานเต็มที่ หมดหนี้หมดสิน มีกินมีใช้แบบล้นมือ ฮ่าน่าสนใจไหมล่ะ ถ้าสนใจนะครับ อย่าลืมติดตามผมด้วยครับ ในเพจดนูพามู นี่เดี๋ยวรอคนดูแป๊บนึงนะครับ มีกี่คนก็ไม่รู้ แต่ว่าที่รู้ๆมาครบแล้วนี่เอาสวัสดีครับ พี่ภาคกุ้งน้องพอ
สวัสดีครับ
และในวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เพราะผมไปชวนพี่ชายสุดที่รัก และน้องชายสุดที่เลิฟของผมมาร่วมมู เติมดวงเสริมความปังด้วย พี่พากุ้งกับน้องพอนั่นเองอ่ะ
ทักทายทุกคนนะฮะ ตอนนี้ก็วันนี้มาอยู่ที่อุดรธานีนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นทริปคนบาปมาทำบุญ
บุญอย่าให้ขาดบาปอย่าให้เกิน
ครับ
<laughs> อ้าวน้องพอยังไงบ้างครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาทริปนี้กับพวกพี่ๆ
ครับ
โอ้ยเหมือนมีอะไรกระซิบข้างหูก็ไม่รู้
คือตอนเนี้ยคุณพอเหมือนอยู่ในดงหญ้า คือสองข้างอ่ะพงหญ้าทั้งคู่เลย
ก่อนจะถึงเวลาประกอบพิธีในช่วง 1 ทุ่ม 9 นาที ผมก็ขอพาพี่ชายสุดที่รัก และน้องชายสุดที่เลิฟของผม เข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ด้านในก่อนก็แล้วกันนะครับ ตามมาเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวดนูพามูเอง ที่นี่นะครับ นี่เขาไม่ได้แบบว่าเล่นๆนะครับเขามีการวัดอุณหภูมินะฮะแล้วก็เซ็นชื่อลงทะเบียนด้วยเพื่อความปลอดภัย มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือก่อนเข้างานสบายใจ ขออนุญาตเข้านะครับ
เรียบร้อยนะฮะ
เชิญตามมาเลยกับดนูพามูเอ้ยขอชื่อท่าผมหน่อยดิรายการอ่ะ
ยังไง อ่ะยังไงอ่ะ
ช่วยคิดหน่อยยังไม่ได้คิดเหมือนกัน ดนูพามูอย่างเงี้ยเอาแบบดูแบบ ยังไง
ดนูพามู
ดนูพามูอ่ะพามามูเตลูอย่างเงี้ย
อ่ะผมให้คนละท่าเลยเพราะว่าดนูพามูมันจริงๆดนูเอาเป็นหนึ่งพยางค์แล้วกัน
อ่ะ
ดนูคือคุณ
จ้าจ้า
อ่ะพาผม
อ่ะ
มูพอ
อ๋อโอเค
คิดคนละท่าอ่ะมู
คิดคนละท่านะ
อ่ะคุณก่อน
ดนูก่อนนะ
ดนู
ดนูดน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 ู
แค่ท่าแรกก็ไม่น่าไปต่อแล้วอ่ะ
เอาไหนพาไปหน่อย
อ่ะขออีกทีขออีกที
ดนู
พา
เออ เด้เด้เด้เออเอ้ยเอ้ยโอ้ย
โอ้ยากยากซะด้วยสุดท้าย
<laughs>
กูไม่น่าให้พอเลย
เออ เหมือนพี่เปิดให้เขาอ่ะ
เดี๋ยวนะลองรวมเนี่ยคุณลองรวมก่อนลองรวมก่อน
อ่ะเดี๋ยว ปุ๊บเป็นจังหวะเลยนะ
เออ
และนี่คือรายการดนู
มู
ทำบ่อยๆเดี๋ยวมันก็เมื่อย <laughs> จากนั้นผมก็พาพี่ชายสุดที่รักและน้องชายสุดที่เลิฟของผม ไปไหว้ด้านในศาลหลักเมืองนั่นเองครับ ตามมาเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวดนูพามูเอง ก็ตอนนี้นะฮะภาพบรรยากาศที่เห็นนะฮะคือเป็นพิธี บูชาบวงสรวงปลุกเสกองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณณศาลหลักเมืองจังหวัดอุดรธานีครับผม
แต่อากาศคือแบบเย็นนะไม่ร้อนไม่อับไม่อ้าวอะไรเลย
นะ
จริงครับพี่
คือเป็นที่โปร่งที่สบาย โอเคครับยังไงก็อย่าลืมนะฮะส่งความตั้งใจมานะครับขอพรองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณไปพร้อมกันนะครับผมอนุโมทนาสาธุไปพร้อมกันนะครับเดี๋ยวทำพิธีแล้วยังไงมีการไลฟ์ในเพจเติมดวงนะฮะใครอยากติดตามต่อก็ไปดูที่เพจเติมดวงนะครับผมสำหรับวันนี้ดนูพามูขอพาพี่ๆน้องๆไปมูก่อนนะครับ
นังวันทา เทวะสัพพระสยังวินาศสันติสิทธิกริยะอปรปชาอิมัสมิงพระวันตุเม พระวันตุเต ว่า
ต้องบอกเลยนะครับว่าวัตถุมงคลทุกชิ้นที่ได้จัดทำขึ้นมานั้นผ่านการปลุกเสกตามขั้นตอนที่ถูกต้องตามหลักพิธีโบราณทุกประการนะครับ
แล้ว ถ้าชนีจะได้ทำการทำบวงสรวง พระบูชาท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นใหญ่
ทำให้พิธีการในวันนี้จะเต็มไปด้วยความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มากไปด้วยบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ขององค์ท้าวเวสสุวรรณโณนั่นเองครับ
และเอกอัครวงชิน
การบูชาท้าวเวสสุวรรณเป็นการคุ้มครองดวงชะตาเพิ่มพูนทรัพย์สินเงินทอง ผมนายดะสายมูตั้งใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะพาทุกท่านเข้ามาอยู่ในพิธีการอันศักดิ์สิทธิ์นี้เพื่อส่งต่อความเป็นสิริมงคลที่เข้มขลังด้วยบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์แห่งองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณ ให้มิตรรักแฟนเพจของดนูพามูทุกคน มีชีวิตที่ร่ำรวย ราบรื่นเงินทองไหลมาเทมาเฮงเฮงปังปังดังดังมั่งมีเงินทองตลอดปีตลอดไปนะครับ และถ้าหากแฟนเพจสายมูท่านใดต้องการรับชมบรรยากาศงานในวันนี้แบบเต็มๆนะครับก็สามารถไปรับชมย้อนหลังกันได้เลยนะครับที่เพจเติมดวงและ Facebook ของผมนายดะนั่นเองครับ ถ้าใครสนใจต้องการที่จะเป็นเจ้าของครอบครองวัตถุมงคลที่ผ่านพิธีการเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ชุดนี้ก็สามารถติดต่อในช่องทางการสั่งจองและบูชาได้ที่เพจเติมดวงได้เลยนะครับ ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าของดีของเด็ดแบบนี้มีไม่เยอะนะ เอ้าลองคิดดูครับขนาดตีเหล็กมันยังต้องตีตอนร้อน แล้วถ้าอยากได้ของดีมาครอบครองก่อนใครก็ห้ามช้านะครับ ส่วนพวกเรา3คนนั้นบอกเลยนะครับว่าไม่พลาดแน่เพราะงานนี้ ดนูพามูเอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับ การมูเติมดวงที่ผมนายดนูพาทุกคนมามูกันในวันนี้ ถือเป็นการมูที่เติมดวงเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตจริงๆใช่ไหมล่ะครับ ติดตามนะครับว่าในครั้งหน้าดนูพามูจะพาไปมูเติมดวงกันที่ไหนก็อย่าลืมติดตามไลฟ์สดผ่าน Facebook ของผมด้วยนะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาด ดนูพามู มูเติมดวงให้เฮงให้ปังต้องให้ดนูพามูส่วนเพื่อนๆพี่ๆพ่อๆแม่ๆท่านใดที่ดูแล้วอยากแนะนำให้ดนูพามูไปมูเติมดวงที่ไหนนะครับก็แนะนำไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้ามูแล้วดีมูแล้วเด็ดมูแล้วโดนรับรองดนูพามูแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆนะฮะที่ติดตามชมมาถึงตอนนี้ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ ก็ผมได้รับสิ่งดีๆมาก็อยากจะบอกต่อคนที่คิดดีทำดีคนที่มีจิตศรัทธาต่อองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ ทางเพจเติมดวงเนี่ยได้จัดทำ เป็นชุดพุทธคุณที่เปิดให้ผู้ที่สนใจบูชาไปเติมดวง สำหรับ100ท่านแรกที่สนใจทางเพจเติมดวงยังมีธูปตัวเลขและพระคาถาแถมให้ด้วย บอกเลยว่าบูชาชุดนี้จะได้พรครบจบทุกด้าน ผู้ที่สนใจนะฮะสามารถสั่งจองผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะครับ สำหรับครั้งนี้นะครับทางเพจเติมดวงจัดสร้างมาจำนวนจำกัดนะครับใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับเพราะว่าของมีไม่เยอะนะครับ